ครับ สวัสดี ผู้ชมนะครับ ที่ชมคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ จะมา เล่า มา โชว์ด้วยดีกว่า พระนะครับ อะไร พระผงสุพรรณ นะครับ พระนางพญานะครับ รู้อยู่ว่าสององค์นี้นะครับ เป็นพระ ชุดเบญจภาคี แต่เป็นพระที่ รุ่นจงอางออกศึกนะครับ สององค์นี้ คือท่าน ออกกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีนะครับ ออกกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีสร้างมานะครับ สร้างมาแจกทหารนะครับ ที่ออกไปรบนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากครับ ทหารที่ออกไปรบเหน็บพระองค์นี้ไปครับ โดนยิงล้มลงไปแหละ ลุกขึ้นมา สู้ต่อนะครับ ไม่ได้คุยหรือว่าอะไรครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ ผมพูดเรื่องจริงเลย นะครับ คืออย่างเบญจภาคีเนี่ย ทุกวันนี้เท่าไหร่กัน เบญจภาคีทุกวันนี้เป็นหลักร้อยหลักล้านนะครับ เป็นหลักร้อยล้านเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างชาวบ้านธรรมดาอย่างเราก็คงจะไม่ได้ไปแตะหรอกครับ ต้องเป็นพวกเจ้าสัวพวกอะไรเท่านั้น พระเจ้าสัวเท่านั้นแหละครับ อย่างสม พุทธคุณนะอย่างนางพญาเนี่ยนะครับ มหาเสน่ห์นะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ ผู้คนชอบนะครับ ผู้หญิงส่วนมากอยากจะห้อยครับ นี่คือราคาเท่าไหร่ผมจะบอกเลย ราคาหลักร้อยครับ มีเยอะนะครับ ถือว่าสร้างไว้เยอะ สร้างไว้แจกทหารนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ คือเช่ามาห้อยคอได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราไม่ได้ดูที่พุทธเขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้ดูที่พุทธพาณิชย์ครับ เราดูที่พุทธคุณนะครับ อย่างเนี่ย หลักร้อยครับผม อันนี้มีคนให้ผมมานะครับ แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยหลักร้อยนะครับ ให้ผมมาทั้งสององค์ครับ มา บูชาติดตัวไว้เลยก็ได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ แต่นี่ผมเอามา เอาของเขามาแต่ผมเอามาเก็บนะครับ เอาเก็บรักษานะครับ ก็รุ่นจงอางออกศึกเนี่ยครับ ผมไม่ได้จะมาเอามาขายหรือว่ามาอะไรนะครับ แต่ผมจะมา บอกนะครับ ความรู้เกี่ยวกับพระองค์นี้ อย่างเราเนี่ยอยากได้ผงสุพรรณสักองค์หนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเช่าเป็นหลักล้านหรอกครับ เรานี่แหละครับ หลักร้อยติดคอก็ถือว่าไอ้นั่นแหละครับ ติดไว้องค์หนึ่งอย่างเราอย่างพุทธคุณก็มีอำนาจนะครับ ผงสุพรรณเนี่ยคนห้อยแล้วมีอำนาจนะครับ ครับให้ชมก่อน นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ชัดแล้ว นี่นะครับ อันนี้นางพญานะครับ เนี่ยแหละครับ พระบ้านๆครับ ครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปผมด้วยครับ สวัสดีครับ